ครับ วันนี้มากินข้าวกันครับ ข้าวเย็นครับ นี่ข้าวสวย แล้วก็ไข่กุ้ง ไข่กุ้งสีส้ม สีส้ม แล้วก็สาหร่าย กินกันเลยครับ ทีนี้ สาหร่ายก่อน ใส่ข้าว เลยกันครับ มา ทานครับ อร่อย อร่อย ข้าวสวย เซเว่น เอาละครับ อร่อยมากครับ ในโรงเรียนมาข้าวมา สั่งซื้ออันนี้เลย สามอย่าง ข้าวสวยก็อร่อยมาก อร่อยที่สุดมาก อร่อย อร่อยกันครับ นี่ วันนี้นะครับ ถ่ายครับวันนี้ มันตอนนั้นครับ
สดไข่กุ้งเพียว
ๆ เพียวๆ ไม่มีตัดต่อ อร่อยที่สุดในโลก อะไรจะหมดแล้ว เอาจะหมดแล้ว
ชูชิ เป็นชูชิทำเอง
ชูชิ อร่อยที่สุด ใครอยากกิน ซื้อได้เซเว่น อันดับแรกซื้อสาหร่าย ไข่กุ้ง ข้าวสวย หุงแล้วนะ อร่อยมากเลย จัดซะหน่อย ข้าวสวยร้อนๆ กับโมะลงไป โมะลงไปอีก แล้วก็ จะหมดแล้ว โอ้ย จะหมดแล้ว อร่อยมาก อร่อย อร่อยมาก อร่อย ไข่กุ้งเยิ้มๆ โมะ โมะลงไป ที่หมดไข่กุ้งก่อน อร่อย ใครกินอันนี้เสร็จแล้ว กินยาพยาธิด้วย
เสื้อผ้าเจ้าดิ เก็บแล้วบ่ เก็บแล้วสิ
แผ่นสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เป็นไงนะครับ มากินครับ มากินต่อครับ ฝากถึงโลตัสด้วยเด้อ นี่ ซูชิแบบใหม่เด้อ
โลตัส
ครับ
ไปละ สวัสดี
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ